สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Ender นะครับ วันนี้ครับก็จะมาในสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ Ender นะครับ วันนี้ก็มาในสภาพอากาศเลยทุกคน ซึ่งวันนี้ก็มาในสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ก็มาในสภาพอากาศเลยทุกคน วันนี้ก็มาในสภาพอากาศเลยทุกคน วันนี้ก็มาในสภาพอากาศเลยทุกคนนะครับนะ ตอนนี้นะทุกคนนะก็เป็นเวลาหกโมงยี่สิบแปดนาทีแล้วใช่ไหมคะทุกคนนะครับสิบสามนาทีเจอกันวันนี้สภาพอากาศนะคะทุกคนนะครับ วันนี้นะทุกคนก็ยังคงลงคลิปแบบเต็มระบบนะคะทุกคนนะคะ ทุกคนแบบ นะทุกคนนะครับยังไงนะครับ ยังไงนะคนการลงคลิปเต็มระบบก็คือลงคลิปแบบ ไม่ตัดต่อนะครับ หรือไม่มีการแก้ไขอะไรทั้งสิ้นนั่นแหละนี่คือแบบตัดนี่คือแบบเต็มระบบ นะครับนี่คือแบบเอาเต็มระบบเลยนะครับ นะครับ ถ้าแบบไม่เต็มระบบก็คือแบบตัดต่อวิดีโอให้เหลือสั้นลงเหลือจะ หรือเช่นเราไป ปรับอะไรเงี้ยนี่คือตัดต่อแล้วนะครับ ถ้าแบบเต็มระบบก็คือแบบมันจะไม่ตัดต่อแล้วก็ทั้งตัดเสียงที่ไม่จำสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปอย่างเงี้ย นะครับ ตอนนี้มองอะไรไม่เห็นเลยนะทุกคนนะครับกล้อง กล้องมือถือเราตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้นะทุกคนนะครับมองภาพไม่เห็นเลยนะครับแม้กระทั่งภาพแสงไฟก็ มองเห็นได้แค่แสงไฟแค่นั้นนะ เออดีเนาะมองเห็นแค่แสงไฟ โอเคนะครับภาพก็มาสดใสอีกแล้วนะครับ นะครับควรเวลาที่จะถ่ายคลิปอัปเดตสภาพอากาศก็ควรดูกล้องซะก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวกล้องมันจะเผื่อกล้องมันไม่ชัดนะครับเราจะเวลาถ่ายรูปมันจะถ่ายไม่ชัดด้วยนะครับ นะ ยังไงยังไงนะครับก็จะถึงปิดเทอมก็รอไปก่อนว่า เราคงต้องสันนิษฐานว่ามือถือเครื่องนี้จะอยู่กับเรารอดไหมนะครับ หมายถึงมือถือที่ยิ่งที่เราใช้อยู่นะมือถือจะอยู่รอดหรือเปล่า พยากรณ์อากาศไปอีกว่าตอนนี้นะครับอากาศ ยังคงเย็นอากาศค่อยๆอุ่นขึ้นนะครับ ความเร็วลมก็ยังคงมีโอกาสท่าทีว่าจะสูงขึ้นเหมือนกันนะทุกคนนะครับ แต่ในเร็วๆนี้คาดว่าความเร็วลมจะเริ่มลดลงนะครับจะเริ่มลดลง นะคะทุกคนสันนิษฐานไว้เลยตอนนี้ลมที่ห้าสิบสี่นะครับก็แรงพอที่จะทำให้ ทำให้ต้นไม้หรืออะไรเงี้ยอาจจะถึงอาจจะ ลมพัดอย่างแรงนะครับ แต่งั้นมันก็ตั้งแต่หกสิบ เอ็ดตั้งแต่หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนี่คือความเร็วลมที่อยู่ในระดับปานกลางนะครับ นะครับ แต่ไงถ้าเกณฑ์เราคิดเกณฑ์เราคิดเกณฑ์เขาคือเกณฑ์แรงนะครับ นะครับ ซึ่งไงนะทุกคนก็นะครับ ปรับข้อความเล็กลงได้อีกไหมเนี่ย ลองปรับดูสินะครับ มันมันแต่ว่ามันใหญ่มันก็จะเต็มมันจะเต็มจอนะครับเวลาที่ใหญ่ไปนะครับ แต่มันก็จะปรับเล็กหน่อยอันนี้ขนาดข้อความปรับตอนนั้นเราปรับใหญ่ตอนนี้เราปรับให้เหลือปานกลางนะครับขนาดข้อความปานกลางคือขนาด ขนาดข้อความที่เราพอมองเห็นนะครับ แต่พอมองเห็นถ้าเราปรับใหญ่ที่สุดมันก็จะเต็มกินหน้าจอเลยมือถือเลยนะครับแล้วมันกินหน้าทอกินหน้าจอมือถือแล้วมันก็จะทำให้ ทำให้มันก็จะเกิดเวลามันจะมันจะกินหน้าจอมือถือแล้วมือถือมันก็จะ ประมวลผลมากนะคะเวลานั้นภาพสีขาวก็จะเยอะไงเวลานั้นมันก็จะประมวลผลไฟล์เยอะนะครับ ดังนั้นเอาขนาดภาพมันน้อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเอาขนาดใหญ่มือถือมันจะประมวลเยอะเดี๋ยวมือถือจะทำงานหนักนะครับ นะคะทุกคนนะครับ เวลานั้นมือถือของเราก็ต้องเวลาทำไมบางครั้งเวลาถ่ายคลิปไปพื้นที่เต็มเร็วเต็มช้าก็อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ถ่ายด้วยความละเอียดเดียวกันแต่มือถือพื้นที่เต็มเร็วเต็มช้าก็อาจจะเป็นสาเหตุนี้ก็ได้ เพราะความสว่างในวิดีโอเยอะมาจะกินพื้นที่มือถือมาก ถ้าความสว่างมืดๆหรืออาจจะจางเนี้ยอาจจะทำให้ขนาดไฟล์ต่ำกว่าปกติ นะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับขนาดไฟล์อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยแปดสิบนะครับ ประมาณนี้นะคะทุกคนนะครับ นะครับในหนึ่งวินาทีเราก็จะบันทึกไปได้แล้วประมาณ หนึ่งเมกะไบต์นะครับก็คือแค่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ดังนั้นการบันทึกในระยะเวลาสิบสามนาทีก็ เอาไปคูณเลยนะคะสิบสามหารหกสิบไม่ใช่หรอเอาสิบสามคูณหกสิบนั่นแหละนะครับเอาหกคูณสิบสามก็คือหกสิบสองเป็นเท่าไหร่เจ็ดสิบสองนะคะทุกคนก็ดังนั้นก็เพิ่มไปเลยเป็นหกก็คือเจ็ดสิบแปดดังนั้น คูณสิบปีก็คือเจ็ดร้อยแปดสิบวินาที ดังนั้นมันก็จะกินขนาดไฟที่ประมาณเจ็ดร้อยแปดสิบเมกะไบต์ แต่บางแต่ถ้าเราถ่ายแบบความละเอียดที่ทั่วกันทั่วไปนะครับนี่คือทั่วไป นะครับ ทั่วไปนะคะโอเค นะครับ สาเหตุที่ทำไมบางครั้งเราถ่ายปุ๊บขนาดไฟล์มันน้อย ก็คือว่าขนาดไฟล์มันไม่ขนาดไฟล์มันค่อนข้างจะ บางครั้งมันจะประมวลผลไงเวลานั้นมือถือมันจะประมวลผลไงเวลามันประมวลผลมันก็จะนั่นนะคะทุกคนนะครับวันนี้นะครับอากาศ พรุ่งนี้นะครับจะอุ่นขึ้นอีกไหมนะครับ รอดีนะครับพรุ่งนี้อุณหภูมิจะอุ่นขึ้นอีกไหม ตอนนี้นะทุกคนนะครับ เราเอามือถือเครื่องนั้นนะครับไปวางในข้างในหม้อข้าวนะครับ บางครั้งอาจจะมีฉาก jump scare ที่ตกใจแต่ไม่น่าไม่น่ากลัวจะตกใจนะครับเวลานั้นระหว่างเปิดฝาระหว่าง jump scare นะครับ นะครับ jump scare อาจจะเป็น jump scare คือฉากสะดุ้งฉากที่ เปิดมาแล้วรู้สึกตกใจนี่แหละครับว่า jump scare นะครับ เช่นถ้าไฟดับไปถ้าไฟดับไปอย่างเงี้ยเราก็จะเรียกว่า jump scare นะครับ เพราะว่าทำให้เรารู้สึกตกใจไงเวลาไฟดับว่ามันเกิดจากอะไร ถ้ายิ่งอยู่คนเดียวจะยิ่งนึกว่า jump scare อะไรนะครับ นั่นแหละถ้า jump scare ระดับศูนย์คือมันจะมันแค่จะแค่แบบ อะไรดับๆเฉยๆอาจจะมีอาจจะไฟดับๆถ้า jump scare ระดับหนึ่งก็คือ อาจจะมีบางอย่างน่ากลัวเล็กน้อยนะคะถ้า jump scare ระดับห้านี่โหระดับนี้รุนแรงมากนะครับ อาจจะทำให้เราขยับอาจจะทำให้เรากลัวจนสุดสุดอาจจะทำให้เรากลัวไปได้หลายพันปีอาจจะทำให้เรากลัวไปได้เป็นวันเป็นสิบชาวันเลยนะครับ นะคะทุกคนนะถ้า jump scare ถ้า jump scare ระดับสูงคืออาจจะทำให้เราแค่ตกใจเล่นๆนะครับ อาจจะไม่มากนะครับ ถ้าระดับเหนือคือระดับ jump scare แบบ แรงขึ้นมาแต่ก็ยังระดับที่ค่อนข้างจะเบาบาเบาอยู่นะครับอาจทำให้เราแค่แบบเห็นแล้วก็อยากจะ ถ้าคนอื่นอยากช่วยอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าระดับสองคือ เราก็อยากจะ วิ่งหนีห่างจากแล้วนะครับ ถ้ายิ่งอยู่คนเดียวจะยิ่งน่ากลัวมาก ถ้าระดับสามคือระดับปานกลางนะคะทุกคนระดับนี้จะทำให้เรา เริ่มน่ากลัวขึ้นเวลาที่อยากเวลาที่เห็นสิ่งต่างๆที่ไม่ดีเราก็จะเริ่มอยากวิ่งหนีไปอยู่ที่อื่นแล้ว ถ้าระดับสี่คือ ระดับนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับถ้าหากมันเกิดขึ้นนะครับ มันก็จะมาพร้อมทั้งเสียงที่แบบไม่เคยคุ้นชินไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและจู่ๆได้ยินและเสียงที่ไม่เสียง เราไม่ได้ทำเองและที่ที่ไหนไม่ได้ทำเองถ้าเกิดเกิดจู่ๆเกิดเสียงขึ้นมาในบริเวณนี้ ถ้าเราถ้าสมมติว่าเราเจอเนี่ยเราวิ่งหนีเลย นะครับ ไฟดับถ้าไฟไม่ดับก็รีบเอามือถือออกมาได้นะครับ ถ้าไฟดับอีกวิ่งหนีเลยนะวิ่งเข้าห้องเลยนะ ถ้าระดับห้านี่แบบไม่รอไม่สนใจอะไรแล้วนะครับเพราะระดับนี้น่ากลัวมากเป็นโรคใครโรคหัวใจที่อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ วิ่งหนีวิ่งหนีสุดชีวิตเลยนะครับ วิ่งหนีเข้าห้องเลยนะครับแบบไม่ต้องรอใครแล้วนะครับ โอเคนะคะทุกคนนะครับ อากาศในวันที่สิบห้ามกราคมเป็นต้นไปนะครับลมมรสุมจะเปลี่ยนทิศตะวันออกนะแต่จะแรงขึ้นนะครับ นี่เป็นลมนี่ไม่ใช่ลมฤดูร้อนนะครับแต่ยังคงอยู่ในหน้าหนาวต่อไป ยาวจนถึงวันที่สิบสามมีนาคมเลย โอเคนะครับ มือถือนะครับที่ ตอนนี้นะครับเราทำความสะอาดมือถือเครื่องนั้นแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนสำหรับการเอามือถือเครื่องสีน้ำเงินเครื่องนั้นนะครับที่เราถ่ายมามันมีปุ่มกดใช่ไหม นั่นแหละนะครับเอาไปวางข้างบนแล้วนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอสะอาดมากนะครับเดี๋ยวว่าผ่านไปอีกเดี๋ยวมันก็เปื้อนฝุ่นอีกใช่ไหม เพราะภายนอกมันก็มีฝุ่นละอองด้วยนะครับเราภายนอกฝุ่นมันจะเก็บสะเก็บสะสม ที่เราไม่ได้ขึ้นขึ้นไปหลายวันมันก็จะมีฝุ่นเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะเมื่อฝุ่นมันเยอะขึ้นเรื่อยๆมันก็จะทำให้เกิดเรื่องของ มลพิษอากาศนะครับพอตอนนั้นห้องมันก็ไม่น่าอยู่เพราะฝุ่นนะครับ เมื่อก่อนห้องนี้ห้องที่เราได้ขึ้นไปเอามือถือไปวางอ่ะ อืม เพราะนั้นมันมีเครื่องของกันมันเคยมีเตียงนอนมาก่อนแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะครับเขาขนย้ายไปหมดแล้วนะครับ เขาขนย้ายไปที่เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ วันนี้เป็นวันที่หกมกราคมนะครับ วันนี้ก็อากาศค่อนข้างจะค่อนข้างสงบสุขเลยนะทุกคนนะครับ ค่อนข้างสงบสุขนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สงบสุขนะครับ แต่เมื่อถึงเวลาสามทุ่มยังไงก็ต้องเอามือถือเครื่องนั้นได้เวลาขึ้นไปวางข้างบนทุกวันทุกวันนะครับ นะทุกวันเมื่อถึงเวลาสามทุ่มนะครับ นะครับต่อไปนี้จะทุกวันแล้วนะครับจะไม่มีแม้แต่วันเสาร์อาทิตย์ยังไงแต่ ไม่เอายังไงก็จะไม่ไงก็จะไม่ทำกันแล้วแล้วก็จะทำปกติเลย แต่ไงนะทุกคนนะครับ ถ้าวันไหนมีเวลาเนี่ยก็จะเอานาฬิกาขึ้นไปวางข้างบนด้วยนะครับแต่ไม่ใช่วันนี้นะครับ อาจจะเป็นวันอื่นที่จะต้องเอานาฬิกาขึ้นไปวางข้างบนเงี้ย แล้วดูแล้วค่อยด้วยว่ามันจะเสี่ยงตกไหม ต้องดูด้วยว่าจะตกไหมนั่นแหละนะครับ ยังไงนะครับเพราะห้องนี้มันไม่มีนาฬิกาก็ต้องเอานาฬิกามาวางห้องนี้ไปก่อนเนี่ย เพราะนาฬิกาก็สามารถบอกเวลาได้ใช่ไหมล่ะ อืม ถ้านาฬิกามันไม่สามารถบอกเวลาได้ถ้านาฬิกาไม่มีความหมายใครจะไปดูเวลากันล่ะ ถูกไหม ใครถ้านาฬิกาถ้านาฬิกาดูแล้วไม่มีความหมายใครจะไปอยากดูไอ้โง่ เออนะครับนาฬิกามันก็เป็นนาฬิกามันก็มีความหมายนะครับ นะครับ เวลานั้นมันก็สามารถบอกเวลาได้ดวงอาทิตย์ขึ้นตกกี่โมงไงมันก็จะรู้ได้นะชัดเจนนะครับ ตอนนี้ผ่านแล้วสิบเอ็ดนาทีนะคะถ้าตอนนี้พ่อเขาอยู่บ้านนะป่านนี้เราจบคลิปไปแล้วยี่สิบวินาทีแล้วตอนนี้ ตอนนี้เราจบคลิปไปแล้วนะครับถ้าตอนนี้ ตอนนี้แต่นี้พ่อไม่อยู่ไงตอนนี้เขาก็เลยอัปเดตเพิ่มขึ้นเลยนะครับ แต่งานทุกคนนะครับสภาพอากาศวันนี้นะทุกคนก็ค่อนข้างยอดเยี่ยมไงยังไงเมื่อถึงเวลาสามทุ่มก็ต้องเอาป้ายแล้วก็เอามือถือทับไปวางขึ้นข้างบน และเมื่อถึงเวลาเจ็ดโมงสี่สิบนะครับมือถือก็จะต้องมือถือก็จะรับแดดจนถึงเวลาเที่ยงห้าสิบหรือเที่ยงสี่สิบนั่นแหละนะครับโดนทีนี้โดนยาวถึงห้าชั่วโมงเลยนะครับ ดังนั้นคือแบบมันโดนแบบมันแบบ ทั้งทรมานมันทรมานนักขนาดไหนคิดดูแล้วกันถ้ามือถือโดนโดนวางตากแดดห้าชั่วโมง มือถือมันก็จะร้อนเนี่ยแต่ถ้าคนโดนตากแดดเดี๋ยวคนคงแบบห้าชั่วโมงนี้ไปก่อนอะ ลมแดดไปก่อนถ้าอยู่ในช่วงที่อยู่ในช่วงหน้าร้อนนี่ยิ่งหนักเลยนะ ช่วงหน้าร้อนนะครับเริ่มต้นวันที่สิบสามมีนาคมนะคะทุกคนดังนั้นก็ ก็อีกประมาณสองเดือนมั้งนะครับอีกมันกำลังจะมานะครับ พาทุกคนไปบ้านนะคะฝากคอมเมนต์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจของ Ender นะครับกดติดตามกดกระดิ่งไม่ได้พลาดคลิปใหม่ของเราเลยขอบคุณครับ
นะคะทุกคนนะครับ ซึ่งช่วงหน้าร้อนนะครับ อากาศจะ ในตอนเช้าๆก็จะเริ่ม อุ่นขึ้นนะครับ แต่ไม่เริ่มหนาวเหมือนช่วงนี้แล้วนะครับ เพราะดูอุณหภูมิได้เลยนะครับ ติดลบหนึ่งร้อยหนึ่งให้ดูเลยว่าหนาวหรือร้อนขอบคุณครับ